พลังงานของ kimberlite kimberlite สิเนาะ kimberlite มันจะช่วยให้เรา connect กับพลังงานของ inner earth inner earth มันเป็นศัพท์ที่รู้เฉพาะคน ใครไม่คลุกคลีกับวงการนี้ inner earth earth แปลว่าโลก inner แปลว่าข้างใน ไม่ใช่โลกข้างในตัวเราเองนะ เป็นโลกที่อยู่ข้างในโลก ใครที่ยังไม่เคยรู้เรื่องนี้ก็ขอให้รู้เป็นครั้งแรกในวันนี้ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเรายังจะเจอเรื่องนี้คำพูดนี้ศัพท์คำนี้อีกอีกอีกเยอะ ถ้าเรายังอยู่บนแวดวงของ spiritual สาย New Age นะครับ มันจะมีเรื่องราวของ Inner Earth เป็นตุเป็นตะมากๆ เป็นการสื่อสารทางจิตจากผู้ที่อาศัยอยู่ในในในดาวเคราะห์โลกของเรา คือดาวเคราะห์โลกของเราเนี่ย มันจะไม่ใช่ก้อนตันๆที่เขาว่ากันนะ ตามทางวิทยาศาสตร์ที่บอกว่าตรงใจกลางโลกมันจะเป็นเอ่อเป็นเป็นแท่งแม่เหล็ก เป็นแท่งแม่เหล็กไหลร้อนใช่ไหมเป็นเป็นเป็นแม่เหล็กร้อนที่เข้าไปไม่ได้ แล้วก็รอบๆก็จะเป็นพวกอะไรนะ เป็นแมกมาเป็นลาวาไปแล้วก็ตามแต่แบบเป็นเป็นตันๆนะเถอะสรุปว่าโลกเราไม่ได้ตันอย่างนั้น โลกเราประกอบด้วยโพรงที่อยู่ใต้โลกมากมายมหาศาล แล้วก็โพรงก็ไม่ใช่โพรงเล็ก ๆ ด้วย เป็นโพรงแบบว่าบรรจุเมืองได้เป็นเมือง เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีเมืองที่มนุษย์อาศัยอยู่ในโลกเราเนี่ยเต็มไปหมดเลย เป็นเป็นหลายเมือง เมืองที่สำคัญที่สุดเมืองหนึ่งชื่อเมืองทีลอสนะครับทีลอส แล้วตรงตรงใจกลางในโพรงของโลกเนี่ยก็จะมีคริสตัลไอคริสตัลอันเบลมที่คอยส่องแสงสว่างออกมาให้กับผู้คนที่อยู่ใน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 เมืองนั้นน่ะมีมีแสงสว่างมองเห็นได้ แล้วก็ผู้คนที่อยู่ในเมืองที่อยู่ในโลกนั้นน่ะก็ไม่ใช่มิติที่สามด้วยเป็นพวกมิติที่ห้าคือเขาจะเป็นรูปของพวกกายทิพย์กายอะไรไปแล้ว เพราะฉะนั้นต่อให้เราลงไปเจอโพรงที่ว่านั้นจริงๆ เราอาจจะไม่เจอใครเลยก็ได้ เพราะว่าเขาอยู่คนละมิติกับเรานะครับ ระดับจิตเขาก็สูงกว่าเราด้วย คนที่สื่อสารมาสอนเรื่องราวต่างๆ ให้กับมนุษย์ในมิติที่สามของเราบ่อยๆ ก็จะเป็นผู้นำคนหนึ่งที่ชื่อ Adama ท่าน Adama เขาอยู่ใต้โลก อยู่ใน inner earth ของเรานะครับ ประมาณนั้น แล้วก็เขาสื่อสารมาเป็นระยะ ทุกวันนี้ยังสื่อสารอยู่นะครับ แล้วก็เรื่องราวต่างๆ จาก inner earth ก็จะส่งมาสอนเราเรื่อยๆ ตามข้อความ channeling ต่างๆ นานาที่ผมแปลบ้าง ไม่ได้แปลบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ มันเป็นรังที่เพชร เพชรค่อยๆงอกขึ้นมา แล้วก็กลายเป็นเพชรดิบขึ้นมาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วก็อะไรก็ไม่รู้มันจะเป็นประมาณนั้น สรุปว่าก็ลองใช้ kimberlite สื่อสารกับท่าน Adama ดูนะ ท่าน Adama ที่อยู่ในในใน inner earth เราเนะ่ะอยู่ในโพรงใต้โลกเราเนี่ย ก็ ท่านอาจจะไม่ใช่อาจจะหรอกท่าน Adama สื่อสารมาบอกตลอดว่า ชาวโลกของพวกเราที่อยู่บนบนผิวโลกอย่างพวกเราเนี่ย หลายๆคนก็เคยเกิดในอาณาจักรแอตแลนติสและก็เลโมเรียมาก่อน พวกที่ย้ายเข้าไปอยู่ ที่ที่รอดจากภัยพิบัติเมื่อสมัยแอตแลนติสเลโมเรียล่มสลาย ก็ย้ายเข้าไปอยู่ในโพรงใต้โลกนะ แล้วก็ในในการสื่อสารทางจิตที่ที่มาหลายครั้งก็จะบอกข้อมูลอีกอันหนึ่งว่า มนุษย์ต่างดาวฝ่ายมืดฝ่ายลบ ก็อยู่ในโพรงใต้โลกเหมือนกันแต่อยู่คนละส่วนกัน เขาจะเขาจะมี ช่องที่จะนำยานอวกาศเข้าออกจากโพรงใต้โลกนี่อยู่ระดับหนึ่ง แต่ตอนนี้ไอ้พวกมนุษย์ต่างดาวฝ่ายมืดฝ่ายลบนั่นนั่นน่ะถูก The Galaxy อะไรนะ Galactic Federation ก็คือพวกสหพันธ์ แห่งกาแล็กซี่ ของเราที่กำลังที่กำลังคอยช่วยเหลือในกระบวนการเลื่อนระดับขึ้นของโลกเนี่ย ไล่ออกไปแล้ว ไล่ออกไปจากดาวโลกของเราแล้ว ประมาณนั้นนะคือเขาจะมีอัปเดตสงครามระหว่างฝ่ายมืดกับฝ่ายสว่างที่เป็นต่างดาวเองทั้งที่เป็นชาวโลกที่เป็นสมุนของพวกต่างดาวเนี่ยเป็นระยะระยะ แต่ผมจะไม่ค่อยพูดถึงเพราะว่า ผมอ่านเรื่องสงครามเรื่องอะไร ผมจะไม่ค่อย ผมจะเครียด ผมก็เลยไม่ค่อยอ่าน ผมจะชอบอ่านเรื่องจิตวิญญาณเรื่องสปิริชวลว่าเขาสอนว่าอะไรยังไงที่มันเป็นความคืบหน้าทางจิตทางเทคโนโลยีของเขา แต่ว่าเรื่องสงครามต่างๆ ผมก็ อ่านคนเดียวแล้วก็รู้คนเดียวเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่เหมือนกันนะครับ สรุปว่ามันมี เยอะแยะมากมายทั้งเรื่องของ Inner Earth เรื่องการทำสงครามกัน ระหว่างฝ่ายมืดฝ่ายนั่น Galactic Federation กับฝ่ายต่างดาวฝ่ายฝ่าย reptilian ฝ่ายอะไรก็ตามแต่มันจะมีของมันอยู่นะครับ มากมายก่ายกอง